สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ มาอัปเดตลูกไก่นะครับล็อกนี้เป็นบิ๊กฟาสกับแม่ทองมณีนะครับ แม่ทองมณีก็เป็น สาเบญจลักษณ์คู่เกิดเก้าแสนเล็กนะครับ ตอนนี้ได้สามตัวอยู่นะครับ แต่ก็ยังปล่อยให้ มีไข่ใน ที่รองรังอยู่นะครับ ได้ฟักเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ก็ชุดพี่นะครับ ที่ลูกค้ายกคอกไปนะครับ เก่งทั้งคู่นะครับ เอ่อไปไล่แข่งชนะอันกับหน่อยมาแล้วนะครับ ชุดพี่ตอนนี้กำลังเลี้ยงนะครับ บิ๊กฟาส สาบวกสาเบญจลักษณ์คู่เกิดเก้าแสนเล็กนะครับ แม่ลูกสาวสาเบญจลักษณ์นะครับ ตัวนี้โครงสร้างดีนะครับ จ่ายลูกเก่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชุดนี้มียอดจองมาหนึ่งคู่นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ